ผม happy นะที่นักศึกษาทุกคนกลับมาใส่เครื่องแบบกันเหมือนเดิม แต่ถามหน่อย ทำไม
ประหยัดจ้า ทั้งประหยัดเงินและประหยัดเวลา
เดี๋ยวนะ ไอ้ประหยัดเงินเนี่ยพอจะเข้าใจ แต่ประหยัดเวลาเนี่ย
อ้าว ก็พวกเธอสองคนน่ะว่าจะแต่งตัวแต่งหน้าทำผมเสร็จเนี่ย มันก็เสียเวลา เข้าเรียนก็ไม่ทัน
อ๋อ ก็ ไอ้กฎระเบียบอะไรเนี่ยมันก็พอมีข้อดีอยู่บ้างอะ
เนี่ยนะถ้าทาง University ไม่มีกฎ ไม่มีระเบียบ ประเทศไม่มีกฎหมาย มันก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นนะพวกคุณก็เห็นกันแล้วนี่ว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง
อยู่ในชุดโทษครับ
มาอาจารย์อาจารย์สายฟ้าบอกมา พวกคุณก็เห็นกันแล้วนี่ว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะ
อยู่ในชุดนักศึกษาแบบนี้ คุณสองคนก็รู้กันเอง ข้อดีของเครื่องแบบก็คือ มันช่วยเตือนให้เรารู้อยู่เสมอ ว่าเราเป็นใครเราทำหน้าที่อะไร เวลาที่เราใส่ชุดนักศึกษาแบบนี้ เราก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันไม่ดีถูกไหม และอีกอย่างเนี่ยนะ ไม่ว่าใครจะรวยหรือจะจนแค่ไหน ชุดนักศึกษาเนี่ยทำให้เราทุกคนเท่าเทียมกัน
อืมกูด
안녕하세요 อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์สายฟ้า Good morning เป็นยังไงคะอาจารย์ พอไหมคะ แก้ว ว่าหน้ากับผมของเธอเนี่ย ดูเหมือนมันจะเกินจริงด้วย ใส่ชุดนักศึกษาไปแล้วเนี่ยจะเอาอะไรอีก หน้ากับผม ไม่มีกฎห้าม
เอาเถอะถึงหน้ากับผมคุณจะยังเยอะอยู่นะแต่ผมก็รับให้ แต่ที่ผมรับไม่ได้ก็คือว่าเวลาจะทำอะไรกันเนี่ยช่วยบอกกันหน่อยได้ไหมฮะ ผมเปลี่ยนกะไม่ทันเนี่ย
อาจารย์เต็มทำอะไรอยู่คะ
วันนี้ลมแรงด้วย
ช่วยจับดีๆนะคะอาจารย์
เวลามาตอนนู้น